เชื่อว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจและทุ่มเทให้กับชีวิตอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ เราต่างมีความฝัน มีเป้าหมาย มีเส้นทางที่อยากวิ่งไปให้ถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน อยากเห็นยอดขายที่พุ่งทะยาน หรืออยากเห็นชื่อตัวเองในตำแหน่งที่สูงขึ้น แม้แต่เรื่องสุขภาพ ก็อยากเห็นตัวเลขบนตาชั่งที่ลดลงใช่ไหมคะ เราวัดความสุขด้วยผลลัพธ์ เราวัดคุณค่าด้วยความสำเร็จที่จับต้องได้ แล้วถ้าวันหนึ่งผลลัพธ์นั้นไม่ได้มาถึงล่ะคะ หรือผลลัพธ์นั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคาดหวังไว้ ความรู้สึกแรกที่เข้ามาคืออะไร อาจจะเป็นความผิดหวัง ความท้อแท้ หรือแม้แต่การตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันพยายามไม่พอหรือเปล่า ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะสังคมสอนให้เรายึดติด โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขัน แต่การไล่ตามผลลัพธ์อย่างเดียว เหมือนการวิ่งไล่เงาที่ไม่มีวันจับได้ มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อย มันทำให้เราสูญเสียความสุขในระหว่างทาง หลายครั้งนะคะที่เรากดดันตัวเองจนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เส้นชัยเท่านั้น ความสุขที่แท้จริงมันฝังอยู่ในทุกย่างก้าวที่เราเดินต่างหาก และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาคุยกับใจทุกวันในวันนี้ค่ะ วันนี้อยากจะชวนคุณมาถอดแว่นที่มองเห็นแต่ปลายทางออกไปก่อนนะคะ แล้วมาสวมแว่นใหม่ที่ช่วยให้คุณเห็นความมหัศจรรย์ของกระบวนการที่คุณกำลังทำอยู่ ในวันนี้เราจะไม่มานั่งกดดันกันว่าคุณจะต้องทำอะไรให้สำเร็จนะคะ แต่เราจะมาปลุกใจให้คุณหันกลับมารักการลงมือทำอีกครั้ง เราจะมาเรียนรู้ Mindset ใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคง มีความสุข และมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าผลลัพธ์วันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนจากการเป็นนักล่าผลลัพธ์ที่เหนื่อยล้า มาเป็นนักพัฒนาที่เติบโตอย่างยั่งยืน มาเริ่มคุยกับใจทุกวันในหัวข้อ อย่ามัวแต่โฟกัสที่ผลลัพธ์ไปพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเจาะลึกไปถึงรากของปัญหาที่เรากำลังเผชิญร่วมกันนะคะ ทำไมเราถึงแยกตัวเองออกจากผลลัพธ์นั้นไม่ได้เลย คำตอบง่ายๆก็คือเราถูกสอนมาแบบนั้นค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโต ชีวิตของเราก็ถูกวัดค่าด้วยสิ่งที่เรียกว่าตัวเลขและเส้นชัย ตอนเรียนความเก่งถูกวัดด้วยเกรด เอ หรือว่าคะแนนสอบ ตอนทำงานความสามารถถูกวัดด้วยยอดขาย หรือตำแหน่งหน้าที่ แม้แต่ตอนที่เราพยายามดูแลตัวเอง ความสำเร็จก็ถูกวัดด้วยน้ำหนักที่หายไปใช่ไหมคะ สังคมได้สร้างสมการไว้ให้เราคือผลลัพธ์เท่ากับคุณค่าในตัวเองค่ะ เมื่อเราเชื่อในสมการนี้ เราจึงรู้สึกว่าตัวเองมีค่าก็ต่อเมื่อเราทำสำเร็จ แต่เมื่อเราล้มเหลว คุณค่าของเราก็จะดูเหมือนลดลงไปด้วยทันที ลองสังเกตดูนะคะ ความคิดนี้มันฝังลึกอยู่ในเราขนาดไหน เมื่อเราจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ คำถามแรกที่เด้งขึ้นมาในใจคืออะไรคะ มันมักจะไม่ใช่ ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง แต่มันคือ ฉันจะสำเร็จไหม หรือเมื่อเราเริ่มออกกำลังกาย เราไม่ได้มองหาความรู้สึกสดชื่นหลังวิ่ง แต่เรามองหาน้ำหนักลดลงกี่กิโลแล้ว และนี่คือกับดักค่ะ มันคือการให้อำนาจควบคุมความรู้สึกเราไปอยู่กับสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุด นั่นคือผลลัพธ์นั่นเอง เพราะผลลัพธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราคนเดียวเสมอไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกมากมาย เช่น เศรษฐกิจ ตลาด หรือแม้แต่จังหวะและเวลา แต่เมื่อเรายึดติด เราจะมองไม่เห็นปัจจัยภายนอกเหล่านั้นเลย เราก็มักจะโทษตัวเอง และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ สมองของเราก็จะมีส่วนร่วมในการสร้างวงจรนี้ด้วยค่ะ เมื่อเราทำสำเร็จ เราได้รางวัลนั่นคือสารโดพามีนที่หลั่งออกมา มันคือความรู้สึกดี ความรู้สึกภูมิใจ มันคือการเสพติดความพึงพอใจในฉับพลัน แต่ความรู้สึกนี้มันอยู่ไม่นานนะคะ เราจึงต้องวิ่ง ต้องวิ่ง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ ให้ได้โดพามีนก้อนใหม่มาเติมเต็ม วงจรนี้ทำให้เราเร่งรีบ กดดัน และเหนื่อยล้าตลอดเวลา สุดท้ายเราจะเข้าสู่ภาวะเบิร์นเอาท์ได้ง่ายมาก เพราะร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่ในโหมดเร่งความเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ลองถามใจตัวเองดูนะคะ คุณเคยเลิกทำอะไรบางอย่างไปเพียงเพราะว่าผลลัพธ์มันไม่มาเร็วพอไหม หรือคุณเคยต้องทนกับสิ่งที่เกลียดเพียงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ทุกคนชื่นชมหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ แสดงว่าเราตกอยู่ในกับดักของการยึดติดผลลัพธ์แล้วค่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับนะคะว่าการยึดติดนี้ได้ขโมยความสุขในชีวิตประจำวันของเราไป เรามองข้ามความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นทุกวัน เรามองข้ามการเติบโตที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เรามองข้ามความสุขของการได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ใจของเราบอกว่ายังไม่ถึงเป้าหมาย ยังไม่มีสิทธิ์มีความสุข และเมื่อเราตั้งเงื่อนไขของความสุขไว้ที่ปลายทางที่ไกลลิบหลี่ เท่ากับว่าเรากำลังเลื่อนตั๋วเดินทางสู่ความสุขออกไปอย่างไม่มีกำหนดเลยนะคะ ดังนั้นเพื่อจะหลุดออกจากกับดักนี้ เราไม่ได้ต้องการความพยายามที่มากขึ้นเลยนะคะ แต่เราต้องการการเปลี่ยนมุมมองค่ะ เราต้องย้ายจุดโฟกัสจากการมองไปที่ตัวเลขบนปลายทาง มาเป็นการจดจ่ออยู่กับการกระทำในวันนี้ ตอนนี้ล่ะค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้การปลดปล่อยตัวเองออกจากแรงกดดันของผลลัพธ์แล้ว กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเลิกมีเป้าหมายนะคะ แต่คือการเปลี่ยนโฟกัสจากอะไรคือผลลัพธ์สุดท้ายมาเป็นอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Process Mindset หรือกรอบความคิดที่มุ่งเน้นกระบวนการค่ะ Process Mindset สอนให้เรามองการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันคือการที่เราเปลี่ยนคำถามจากเมื่อไหร่ฉันจะรวย เป็นวันนี้ฉันจะเรียนรู้ทักษะทางการเงินอะไรได้บ้าง หรือเปลี่ยนจากเมื่อไหร่ฉันจะผอม เป็นวันนี้ฉันจะเลือกอาหารที่มีประโยชน์ และขยับร่างกายได้กี่นาที ความมหัศจรรย์ของ Process Mindset คือการควบคุมมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่ายอดขายจะถึงเป้าหมายหรือไม่ แต่คุณควบคุมได้ว่าวันนี้คุณจะโทรศัพท์หาลูกค้ากี่ราย คุณไม่สามารถควบคุมได้ว่าน้ำหนักจะลดลงกี่กิโลในสัปดาห์หน้า แต่คุณควบคุมได้ว่าคุณจะดื่มน้ำกี่แก้ว และเข้านอนกี่โมงในคืนนี้ ซึ่งการจดจ่ออยู่กับกระบวนการทำให้เกิดความรู้สึกมีอำนาจอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อเราทำตามกระบวนการที่กำหนดไว้ในแต่ละวัน สมองของเราก็จะได้รับรางวัลจากความรู้สึก ฉันทำสำเร็จแล้วค่ะ แม้ว่าผลลัพธ์ใหญ่จะยังมาไม่ถึง แต่เราก็ได้รับโดพามีนก้อนเล็กๆ แห่งความภาคภูมิใจในแต่ละวัน นี่คือความสุขที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง การทำแบบนี้จะช่วยลดความเครียดได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่อยู่ไกลออกไป คุณสามารถดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันได้ทันที ด้วยคำถามง่ายๆว่า โอเค วันนี้กระบวนการของฉันคืออะไร ฉันทำสิ่งนั้นหรือยัง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือการเขียนหนังสือค่ะ หากนักเขียนโฟกัสแค่ว่า ฉันต้องเขียนหนังสือขายดีให้จบ พวกเขาก็จะท้อแท้ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะ แต่ถ้าพวกเขาเปลี่ยนเป็น Mindset ที่ว่า ฉันจะเขียนให้ได้วันละ ห้าร้อย คำ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ก็ตาม พวกเขากำลังให้ความสำคัญกับกระบวนการ การเขียน ห้าร้อย คำทุกวันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้นะคะ และในที่สุดหนังสือเล่มนั้นก็จะเสร็จสมบูรณ์เอง ผลลัพธ์คือผลพลอยได้จากการทำกระบวนการให้สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ Process Mindset จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างวินัยที่ยั่งยืน เพราะเมื่อเราสนุกกับกระบวนการ วินัยก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจถึงพลังของ Process Mindset ไปแล้ว เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งค่ะ นั่นคือถึงแม้เราจะรักกระบวนการมากแค่ไหน เราก็ต้องเจอกับผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดหวังอยู่ดี คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า คุณพยายามอย่างหนัก ทำตามแผนทุกอย่าง ไม่หลุดวินัยเลยแม้แต่วันเดียว แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันกลับน่าผิดหวัง ความรู้สึกนั้นมันหนักเลยใช่ไหมคะ มันทำให้เราอยากจะโยนทุกอย่างทิ้งไป แล้วกลับไปถามตัวเองอีกครั้งว่า ทำไมถึงไม่สำเร็จสักที ในช่วงเวลานี้ล่ะค่ะ ที่ Mindset ของเราจะถูกทดสอบอย่างแท้จริง ถ้าคุณกลับไปโฟกัสที่ผลลัพธ์อีกครั้ง คุณก็จะเริ่มโทษตัวเอง คุณจะเริ่มสงสัยในคุณค่า แล้ววงจรของความเหนื่อยล้าก็จะกลับมาอีก แต่ถ้าคุณใช้ process mindset คุณจะมองความผิดหวังนี้ด้วยสายตาที่ต่างออกไปเลยค่ะ ในกรอบความคิดแบบกระบวนการ ความล้มเหลวไม่ใช่ขั้วตรงข้ามของความสำเร็จ แต่มันคือข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการเดินทางค่ะ เมื่อผลลัพธ์ออกมาไม่ดี ให้เราดึงตัวเองกลับมาที่คำถามหลัก สาม ข้อนี้เลยนะคะ หนึ่ง ฉันได้ทำตามกระบวนการที่กำหนดไว้ในวันนี้หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นหมายความว่าคุณได้ทำสิ่งที่คุณควบคุมได้สำเร็จแล้วค่ะ ความล้มเหลวของผลลัพธ์อาจมาจากปัจจัยภายนอก หรืออาจเป็นเพราะกระบวนการที่คุณตั้งไว้มันยังไม่สมบูรณ์ นี่คือเรื่องที่น่าภูมิใจนะคะ ที่คุณยังคงรักษา Process Mindset ได้อย่างเข้มแข็ง สอง ข้อมูลใหม่ที่ได้จากผลลัพธ์นี้คืออะไร เราจะใช้ความผิดหวังเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้แทนที่จะพูดว่าฉันล้มเหลว ให้เปลี่ยนเป็นผลลัพธ์นี้บอกอะไรฉันเกี่ยวกับกระบวนการที่ฉันใช้อยู่ ตัวอย่างเช่น ถ้ายอดขายไม่ขึ้น อาจเป็นเพราะกระบวนการนำเสนอสินค้ายังไม่น่าสนใจพอ ถ้าออกกำลังกายแล้วน้ำหนักไม่ลดลง อาจเป็นเพราะกระบวนการควบคุมอาหารยังต้องปรับปรุง ความผิดหวังจะกลายเป็นเข็มทิศที่ชี้ให้เห็นว่ากระบวนการไหนต้องได้รับการแก้ไข สาม อะไรคือขั้นตอนต่อไปในกระบวนการที่ฉันจะเริ่มทำใหม่ในวันพรุ่งนี้ นี่คือหัวใจของการปลุกใจค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดหวังนานเกินไป Process Mindset ไม่ได้สนใจว่าคุณล้มไปแล้วกี่ครั้ง แต่สนใจว่าคุณจะลุกขึ้นมาปรับปรุงกระบวนการได้เร็วแค่ไหน ให้ความเมตตาต่อตัวเองนะคะ การที่คุณพยายามอย่างหนักไม่ได้สูญเปล่าเลยค่ะ พลังกายพลังใจที่คุณทุ่มเทลงไป ทักษะที่คุณฝึกฝน ความสม่ำเสมอที่คุณสร้างไว้ สิ่งเหล่านี้คือสินทรัพย์ที่แท้จริงค่ะ ที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ ผลลัพธ์อาจจะหายไป แต่ทักษะของคุณยังอยู่ และสิ่งนี้แหละค่ะ คือรากฐานที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในที่สุดค่ะ ให้ตัวเองมีเวลาพัก แล้วกลับมาจดจ่ออยู่กับกระบวนการที่คุณรักอีกครั้ง อย่าให้ความผิดหวังมาหยุดยั้งการเติบโตรายวันของคุณได้นะคะ เพราะการก้าวเล็กๆในทุกๆวัน คือการแสดงความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันตอนที่คุณได้รับรางวัลนะคะ แต่มันวัดกันตอนที่คุณล้มลง แล้วเลือกที่จะกลับมาทำตามกระบวนการใหม่ในวันต่อไป เราต้องฝึก Mindset ให้มองเห็นการเติบโตทุกครั้งที่เกิดความผิดหวังนะคะ แทนที่จะมองเห็นแค่ความล้มเหลว เมื่อคุณสามารถเปลี่ยนการรับรู้ต่อความล้มเหลวได้ คุณก็จะค้นพบอิสระที่แท้จริงจากการกดดันตัวเอง และความสุขจะกลับมาอยู่กับคุณในทุกวันอย่างแน่นอนค่ะ เราได้เรียนรู้การใช้ความผิดหวังเป็นเครื่องมือในการปรับปรุงกระบวนการของเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมากางแผนที่กันแล้วค่ะ เพื่อให้เราสามารถใช้ process mindset นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนในชีวิตประจำวัน คุณต้องมีเคล็ดลับที่ใช้งานได้จริงค่ะ ดิฉันได้สรุปวิธีการเปลี่ยน mindset จากการโฟกัสผลลัพธ์ มาสู่การรักกระบวนการมาให้คุณแล้วนะคะ เรามาดูกันทีละขั้นตอนเลยค่ะ หนึ่ง การเปลี่ยนคำถามจากอะไรเป็นอย่างไร เมื่อคุณมีเป้าหมายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจ หรือการวิ่งมาราธอน อย่าเริ่มต้นด้วยคำถามว่า ฉันต้องได้อะไร แต่ให้เปลี่ยนเป็นคำถามว่า ฉันจะต้องทำอย่างไรในวันนี้เพื่อก้าวไปสู่จุดนั้น ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายคือ มีสุขภาพที่ดีขึ้น นี่คือผลลัพธ์ กระบวนการคือ ฉันจะเตรียมอาหารคลีนหนึ่งมื้อในวันอาทิตย์ ฉันจะเดิน สิบห้า นาทีหลังอาหารเย็น กระบวนการเหล่านี้มีความเฉพาะเจาะจง ควบคุมได้ และไม่กดดัน การโฟกัสที่การกระทำที่เล็ก และสม่ำเสมอในวันนี้ จะปลดปล่อยพลังใจของคุณให้เป็นอิสระจากการรอคอยผลลัพธ์ที่ยังมาไม่ถึงค่ะ สอง การกำหนดเขตควบคุม ลองวาดวงกลมในใจนะคะ ในวงกลมนี้คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ เช่น ความสม่ำเสมอ ความพยายาม การจัดตารางเวลา การเรียนรู้ นอกวงกลมนี้คือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เช่น คำวิจารณ์ของคนอื่น การตอบสนองของตลาด ตัวเลขน้ำหนัก ให้คุณใช้พลังงานทางจิตใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับการจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ในวงกลมเท่านั้น ส่วนที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้เพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ที่อยู่นอกวงกลม การทำแบบนี้จะทำให้ระดับความเครียดของคุณลดลงอย่างมากค่ะ เพราะคุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังต่อสู้อยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นอีกต่อไป เรามักจะเสียพลังไปกับการพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่ภายนอก เช่น การไปนั่งกังวลว่าเพื่อนร่วมงานจะพูดถึงเราอย่างไร หรือกังวลว่าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลง การย้ายโฟกัสกลับมาที่การกระทำของเราเอง คือการสร้างความสงบภายในที่ทรงพลังที่สุดค่ะ สาม บันทึกความพยายาม ไม่ใช่บันทึกผลลัพธ์ เพื่อเสริมสร้าง mindset นี้ให้แข็งแกร่ง คุณต้องหาวิธีให้รางวัลตัวเองจากกระบวนการ แทนที่จะบันทึกแต่ตัวเลขยอดขาย หรือน้ำหนัก ให้คุณมีสมุดบันทึกเล็กๆที่เรียกว่าบันทึกความพยายามค่ะ ให้บันทึกคำถามเหล่านี้ทุกคืนก่อนนอน วันนี้ฉันทำตามกระบวนการที่ตั้งใจไว้ครบถ้วนหรือไม่ ฉันได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆอะไรบ้างในวันนี้ ฉันได้ดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองอย่างไรบ้าง การบันทึกเช่นนี้จะทำให้สมองของคุณได้รับสัญญาณแห่งความสำเร็จในทุกๆวันที่คุณลงมือทำ นี่คือการให้คุณค่ากับวินัย เหนือกว่าเป้าหมาย ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่ามากค่ะ แล้วเมื่อคุณมองย้อนกลับไปในบันทึก คุณจะไม่เห็นแค่ตัวเลขที่ขึ้นขึ้นลงลง แต่คุณจะเห็นเส้นทางการเติบโตที่ชัดเจน นี่คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า คุณเป็นคนที่มีความพยายาม และกำลังเดินหน้าไปข้างหน้าอยู่เสมอ สี่ ฉลองให้กับการกระทำไม่ใช่การบรรลุเป้าหมาย เราต้องฝึกสมองใหม่นะคะ ให้หลั่งสารแห่งความสุขเมื่อเราทำเสร็จ ไม่ใช่แค่ตอนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เมื่อคุณทำงานที่ยากเสร็จหนึ่งชิ้น เมื่อคุณออกกำลังกายครบ สิบห้า นาทีตามที่ตั้งใจไว้ เมื่อคุณเลือกที่จะวางโทรศัพท์ลงก่อนเวลานอน จงฉลองให้กับการกระทำนั้นทันทีค่ะ การฉลองไม่จำเป็นต้องใหญ่โตนะคะ อาจจะเป็นการลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจ การชื่นชมตัวเองในใจว่าเก่งมากที่ทำตามแผนได้ หรือการให้เวลาตัวเองจิบน้ำชาร้อนๆสักแก้ว นี่คือการสร้างวงจรแห่งความสุขที่มีรากฐานอยู่บนการควบคุมตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ มันคือการสร้างความมั่นคงภายในที่ว่าฉันมีความสุขได้ เพราะฉันเป็นคนลงมือทำ Process Mindset ไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดนะคะ แต่มันคือทักษะการใช้ชีวิตที่จะทำให้คุณเติบโตได้อย่างผ่อนคลาย มั่นคง และมีกำลังใจอยู่เสมอ เพราะเมื่อคุณรักกระบวนการ คุณจะไม่มีวันรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงอีกต่อไปค่ะ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ตลอดการเดินทางนี้เราได้ค้นพบความจริงที่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่งของชีวิต นั่นก็คือ ความสุขและความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นที่ปลายทางที่ไกลลิบ แต่มันเกิดขึ้นที่ย่างก้าวเล็กๆที่เราเลือกเดินในวันนี้ค่ะ เราได้เปลี่ยน Mindset จากการเป็นนักล่าผลลัพธ์ที่เหนื่อยล้า สู่การเป็นนักพัฒนากระบวนการที่เติบโตอย่างยั่งยืน จงจำไว้เสมอว่าการให้คุณค่ากับกระบวนการ คือการแสดงความรักต่อตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ เพราะเมื่อคุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณกำลังปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความวิตกกังวล และเมื่อคุณทำตามกระบวนการที่ตั้งใจไว้ แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม คุณกำลังบอกกับสมองตัวเองว่า ฉันทำสำเร็จแล้วนะ ฉันเชื่อใจในความสม่ำเสมอของตัวเองได้ การเชื่อมั่นใน process จะทำให้คุณมีความสุขกับเช้าวันใหม่ โดยที่ไม่ต้องรอให้ผลลัพธ์ใหญ่มาเป็นเครื่องยืนยันนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการกระโดดครั้งเดียว แต่มาจากการก้าวทีละก้าวอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งนั่นคือความสามารถที่คุณมีอยู่ในตัวแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่า episode นี้ช่วยจุดประกายอะไรบางอย่างในใจคุณได้ ดิฉันอยากจะให้คุณลองทำสิ่งนั้นทันทีหลังจบพอดแคสต์นี้นะคะ ให้คุณเลือกกระบวนการเล็กๆเพียงหนึ่งอย่างที่คุณสามารถเริ่มทำได้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า และกำหนดให้มันเป็นเป้าหมายหลักของคุณ ไม่ต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่โตนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ลงมือทำจริงๆ ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น กระบวนการของคุณคือ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่นนอน และขยับร่างกายเบาๆ ห้า นาที ถ้าคุณอยากทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กระบวนการของคุณคือ ปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างเป็นเวลา สามสิบ นาที เพื่อโฟกัสเต็มที่ ถ้าคุณอยากฝึกการจัดการอารมณ์ กระบวนการของคุณคือ เขียนบันทึกความรู้สึกของตัวเอง สาม ประโยคก่อนเข้านอน อย่าสนใจว่ามันจะส่งผลต่อชีวิตคุณแค่ไหนในสัปดาห์หน้า สนใจแค่ว่าฉันจะทำกระบวนการนี้ให้สำเร็จในวันนี้ได้อย่างไร และเมื่อคุณทำสำเร็จให้เวลาตัวเองฉลองเล็กๆด้วยนะคะ ยิ้มให้กับตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ที่คุณเลือกที่จะซื่อสัตย์ต่อกระบวนการ และซื่อสัตย์ต่อการเติบโตของตัวเอง การพัฒนาตนเองไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่นะคะ แต่มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พัฒนาขึ้น ทีละนิดทีละนิดในทุกๆวัน ขอให้คุณกลับไปใช้ชีวิตในวันนี้ ด้วยความรู้สึกที่ว่า ฉันมีอำนาจควบคุมการกระทำของตัวเอง และจงภูมิใจในทุกย่างก้าวที่คุณเลือกเดินนะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์วันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม สุดท้ายนี้ ดิฉันขอฝากข้อคิดไว้ว่า คุณมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณสำเร็จ แต่เพราะสิ่งที่คุณเลือกที่จะเป็นในทุกๆวัน ขอบคุณที่ให้เกียรติมาฟังคุยกับใจทุกวันด้วยกันใน episode นี้นะคะ หวังว่า Mindset ใหม่วันนี้จะเป็นกำลังใจให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลาย และเปี่ยมสุขอีกครั้ง ดิฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ